พร้อมแล้วแม่
แม่ ตอนเนี้ยไปตัดที่ร้านยังทันอยู่นะแม่แค่หัวร้อยเอง
ไม่ทันแล้วมาถึงขนาดนี้แล้ว
เจ๊ไหวเปล่า
ปวดหัวเดี๋ยวเจ๊ว่าเจ๊จะเข้าไปนอนแล้ว
เออถ้าไม่สบายก็ไปนอนพักเถอะแต่พี่กับชีต้าจะไปตัดผมละ
อืม
อืมเดี๋ยวเขาว่าจะไปนอนพักแหละแล้วแม่ไปไหนเนี่ยว่าจะให้ซื้อยาให้สักหน่อย
ไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวพวกเราไปซื้อให้
ใช่ร้านยามันอยู่ข้างร้านตัดผมพอดีเราต้องกลับไปซื้อให้
อืมเดี๋ยวเขาจะไปนอนแหละน้องระหว่างที่พี่ชิวกับชีต้าไปตัดผมอ่ะน้องอย่าไปไหนนะ เจ๊ไปแล้ว
อ้าวนั่งนั่งอยู่คนเดียวเหรอ
เออน้องแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วพ่อพี่ไปก่อนนะ
ไปพี่ชิว
ฝากบอกแม่ด้วยพี่ไปตัดผมอ่ะ พี่ว่าตัดผมได้ชัดอ่ะ
อยู่คนเดียวอีกแล้ว กินต่อดีกว่า
เออชีต้าตัดทรงอะไรอ่ะ
ตรงอะไรก็ได้พี่ชิวที่มันหล่อๆอ่ะ
อ๋อเออ
แล้วพี่ชิวอ่ะ
พี่ว่าพี่ตัด undercut อ่ะ
อันนั้นคัดอย่างนี้ป่ะ
ทุยนั่น uppercut โอ้ undercut ก็แบบว่าเนี่ยตัดข้างๆให้มันเกรียนๆเข้าใจวะ
อ๋อ
เอออย่างนั้นแหละพี่ชอบดีมันเท่อะพี่ก็แบบอยากตัด
อ้าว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 จะไปไหนกันเนี่ยฝนลงเม็ด
อ๋อพวกเราอาจจะไปตัดผมแม่
ใช่ใช่
อ๋อจะไปตัดผมเหรอ ฮะจะไปตัดผม
ตกใจอะไรแม่ก็ตัดผมไง
ก็ไม่ได้ตกใจแต่แม่ก็บอกพวกเราแล้วว่าเวลาตัดผมแม่ตัดได้จะไปตัดร้านให้มันเปลืองตังค์ทำไม
โหแม่ครั้งที่แล้วแม่ตัดชิวอะแม่ก็ตัดแหว่ง
ใช่แม่ไม่มั่นใจแม่อ่ะ
เนาะ เออใช่แม่ไว้ใจอะ
โหไอ้ครั้งที่แล้วว่าแบตเตอรี่มันพังถ้าไม่พังอะนะสวยและอีกอย่างหนึ่งแม่ยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลยนี่นี่ดูน้ำขิงแม่ตัดเป็นไงสวยไหม
อืมเออแม่มันก็สวยอยู่อะแต่พวกเราก็ไว้ใจแม่อะผมผู้หญิงกับผมผู้ชายมันไม่เหมือนกันนะแม่
ใช่แม่
เออนะมั่นใจในฝีมือแม่เหอะแล้วเราไปนะสองคนคนละร้อยสองร้อยโอ้ยมันเปลืองอุปกรณ์เราก็มีจะไปเสียตังค์นะไหมโอ้ยพวกเรานะวันๆอ่ะหาแต่เรื่องกลับมาตอนนี้เลย
พี่ชิวเตรียมตัวหัวแหว่งแน
เออ่พี่ว่าไม่รอดแน่เลยอะพี่ว่าโกนดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย
เด็กพวกนี้เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้ดู อุปกรณ์ครบขนาดนี้จะไปเสียตังค์ทำไมสองคนก็ต้องสองร้อยเด็กพวกนี้นี่วันๆหาเรื่องแต่เสียตังค์ ชีต้าไปเอาเก้าอี้มา
ครับแม่พี่ชิวพี่ชิวตัดก่อนเลย
เฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ
อ๋อผมพี่ชิวอะยาวผมหนูยังไม่ยาวเลยอะ
ชีต้าก็ยาวเหมือนกัน
ไม่ยาวพี่ชิวเอาก่อนเลย
ไม่ต้องห่วงอะโดนตัดทั้งคู่
เอาแม่แต่พี่ชิวคนเดียวก่อนไม่ได้หรอ
โอ้ยไหนๆจะตัดแล้วก็ตัดพร้อมกันไปเลย
เอาวะอย่างมากก็แค่โกน
เชลพร้อมนะ
ไม่พร้อมแม่
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
โอ้โหแม่สเต็ปเดิมเลยคุมเงี้ยจะตัดไงอะ
แม่แค่เริ่มต้นก็ไม่รอดแล้วอะจะตัดได้ไหมเนี่ย
โอ้ชิวตัดได้สิแม่ล้อเล่นขำๆนะแหมพวกเรานี่คิดมากจริงๆกลัวอะไรกับฝีมือแม่
จะรอดไหมเนี่ย
ลีลาเยอะจริงเลยแม่ขอให้ฝีมือแม่เหมือนที่แม่พูดนะ
อยู่แล้วชิต้าไปเสียบปลั๊กแล้วเอาแบตเตอรี่มา
รับแซ่บ พร้อมแล้วแม่
แม่ ตอนเนี้ยไปตัดที่ร้านยังทันอยู่นะแม่แค่หัวร้อยเอง
ไม่ทันแล้วมาถึงขนาดนี้แล้ว มันไม่ใช่ปัญหาเนี่ยตัดผมแค่เนี้ยมันง่ายๆ อ่ะเนี่ยข้างๆเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะเล็มข้างบนให้
ครับแม่
เฮ้ยพี่ชิวพี่ชิวได้อยู่ได้อยู่
รอรอรอแม่แม่กระจกให้ดูหน่อยแม่ขอดูกระจกหน่อย โห เออเท่อะแม่ โห
ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวแม่เล็มข้างบนให้แม่บอกแล้วว่าแม่ตัดได้
เฮ้ยพี่ชิวได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้องห่วงหรอกแค่ตัดผมแค่นี้ขนหมาแม่ยังตัดมาแล้วเลย
โอ้ แม่ช่างเปรียบเทียบเนาะผมคนขนหมาเนี่ยเหมือนกันนะแม่
โอ้จะผมคนหรือขนหมามันก็คล้ายๆกันอะไรชิว
แม่หนูว่าพอแล้วเถอะแม่เทแล้ว
ฮะเท่เหรอชิต้า
อ่ะชิวเสร็จแล้ว
ไหนๆขอดูหน่อย โห ดูดีอะแม่ ดีกว่าครั้งที่แล้วอีกอะ
ก็แม่ก็บอกแล้วว่าแม่ตัดได้ครั้งที่แล้วแบตเตอรี่มันพัง
เชื่อแล้วแม่ โห
แล้วแล้วหนูอะแม่ต้องตัดเลยไหมอะ
โอ๊ยไม่ตัดแล้วชิต้าตัดหัวพี่ชิวคนเดียวอ่ะก็นานแล้วไม่เอาละหิวเก็บกันด้วยนะ
ฮะอะไรของแม่ที่จะให้ตัดก็ไม่ตัดให้ ไปพี่ชิวรีบเก็บเถอะหิวข้าวหิวข้าว
เออแม่ก็ตัดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
พี่ชิวอย่ามัวแต่ดูช่วยเก็บ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ช่วย เออพี่ถอดนี่ก่อน โอ้โห